อ้าวเด็กๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรกันคะลูก กะเพราปลาหมึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะลูก
รู้ไหมทำไมถึงต้องบอกว่าปลาหมึกเพราะมีนี่ไง
อ๋อ มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะมีกะเพรา ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ชูรสครึ่งช้อนชา แล้วก็รสดี1ช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา
แล้วก็พริก
กระเทียม 6-7 กีบนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา1ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำนะคะ1ช้อนชา แล้วก็ซอสภูเขาทองนะคะ ซอสฝาเขียวเราค่ะ1ช้อนชา แล้วก็จะมีน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ
หรือว่าใส่ข้างในก็ได้
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวแม่เสียบปลั๊กก่อนนะ
เย้ โอ้ไม่เย่
ระวังนะคะลูก
หนูตกใจหมดเลย
เดี๋ยวแม่เทน้ำมันให้ ลีโอเอาตะหลิวออกก่อนสิลูก ทำระวังกันนะคะลูก พอแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอให้ร้อนก่อน รอให้กระทะร้อนนิดนึง
ปิด
ร้อนหรือยังคะ
รอแล้ว
ลีโอเอากระเทียมลงเลยค่ะลูก
เดี๋ยวหนูเอากระเทียม
ลีอาไม่ได้นะคะลีอาค่ะ
กระเทียมอยู่ไหนอ่ะ
ลีอาระวังมือลีอาไม่ได้ลูก
มันยังไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าร้อนลูกเอาลงไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อนแล้วครับ
เดี๋ยวแม่เทให้นะคะลีโอคอยคนนะคะลูก
เฮ้ย
อ้าวคนค่ะ ลีโอเทเครื่องเดี๋ยวแม่ผัดให้นะคะ ลีโอเทเครื่องลงมาค่ะ
ตามใจชอบ
ค่ะ เอาเครื่องทุกอย่างลงมาเลยค่ะลูก
ไม่ต้อง จะยาช่วย
ลีอาค่ะ
ไม่ได้
ลงมา ครับมาอีกเลย มาเลย น้ำลงเลยก็ได้มา เอาเครื่องลงเลยมา
ทำไมไม่ลงอ่ะ
เอาสิคะลูก ลีอาขาอย่านะลูกลีอาลีอาฟังแม่หน่อย
ไม่อยู่หยิบ
ก็เฮียยังไม่ว่าง อ้าวจัดถ้วยไว้ที่เก่านะคะลีอาคนเก่ง แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงลีอาเดี๋ยวให้เครื่องละลายก่อนนะคะลูก
หนูจะใส่ไปทีละอันนะ เดี๋ยวแล้วนะแม่
เปิดกล้องอยู่เหรอ โอเคริโอกะเพรามาแล้ว
มันมีใบด้วย ต่อไปก็ใส่นี่ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเพรา ปลาหมึกของริโอนะคะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ หน้าตาพอใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ
ลิออมีสี่แขนน่ะมีสองมือด้วย
ลีอาอยากชิมเหรอคะลูก
นี่
ชิมดิอ่ะช้อน ต้องเป่านะคะลูก
เฮ้ย
ชิมน้ำค่ะ เนื้อไม่ได้ เพราะว่ามันร้อนมากเลยชิมน้ำนิดนึงนะคะคนเก่ง เดี๋ยวค่อยกินค่ะลูก อร่อยไหมคะ ตักใหญ่เลย <laughs> อ้าวเด็ก
ยังมีน้ำตาลที่ไม่ละลายอ่ะ
ๆมันติดช้อนไงคะ ติดช้อนนะคะ พอช้อนเฮียเขาตักน้ำตาลเมื่อกี้ค่ะ
โยโยโย
อ้าวก่อนจบคลิปต้องบอกว่าไงคะเด็ก
dislike ไปเลย
ๆอ้าวงานเข้าซะแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ริโอริอาด้วยนะคะอ้าวบ๊ายบาย
ไง บาย